2 ธันวาคมนี้เส้นทางรถไฟลาวจีนจะเปิดให้บริการ แล้วเส้นทางรถไฟไทยลาวที่จะมีการเชื่อมต่อไปถึงไหนอย่างไรก็เริ่มมีการถามกันแล้วนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าหลายคนก็กลัวแล้วก็อาจจะหวั่นๆเล็กน้อยในมุมที่เราอาจจะตกรถไฟอันนี้ตกรถไฟของจริงนะ
คือตกขบวนตามเขาไม่ทันน่ะ
ตกขบวน ใช่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าทางฝั่งของสปป.ลาวกับทางฝั่งของจีนเขาสามารถเชื่อมโยงกันได้แล้วทำให้เกิดบูมในเรื่องของการค้าการลงทุนต่างๆเราต้องหาทางนะแต่ว่าโอเคมันก็ต้องสร้างความสมดุลด้วยแหละเพราะมันจะมีข้อที่อาจจะวิตกกังวลอยู่บ้างนะครับงั้นถ้าสมมติสามารถสร้างความสมดุลได้นะระหว่างผลประโยชน์นะครับแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานแล้วก็เรื่องสิ่งที่หลายคนวิตกกังวลกันถ้าสร้างสมดุลได้ตรงนี้ไปต่อได้แน่ๆครับ
ใช่ เอารถไฟไปเชื่อมต่อก่อนให้มันสามารถที่จะเชื่อมแบบไร้รอยต่อ smooth as silk ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูกันนะคะว่าจริงๆแล้วรถไฟนะคะในส่วนของไทยกับลาวที่จะเชื่อมต่อกันไปถึงไหนอย่างไรความเห็นแรกเราไปฟังความเห็นจากท่านเลขาธิการสภาพัฒน์กันก่อนนะคะคุณดนุชานะคะพิชยนันท์นะคะเองก็มีข้อแนะนำเหมือนกันว่าสิ่งสำคัญที่ประเทศไทยจะต้องเร่งดำเนินการณขณะนี้เพราะว่า2 ธันวาเขาจะเปิดให้บริการแล้วนะคะรถไฟลาวจีนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเร่งในการหาทางดำเนินการจัดทำความตกลงว่าด้วยการเชื่อมต่อเส้นทางรถไฟระหว่างหนองคายและเวียงจันทร์ซึ่งเส้นทางสายนี้มันเป็นความร่วมมือของ3ประเทศก็คือจีนลาวแล้วก็ไทยด้วยนะคะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับการเปิดให้บริการรถไฟลาวจีนในเดือนธันวาคมนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งความร่วมมือตรงนี้นะครับก็จะช่วยในหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจแล้วก็ขยายการลงทุนอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นได้ชัดๆอยู่แล้วนะครับก็จะทำให้เกิดการพัฒนาในเชิงของพื้นที่อันนี้ก็จะพัฒนาไปไกลเลยแหละครับและถ้าหากว่าทำได้จริงคุณภาพชีวิตของประชาชนรายได้ก็จะสูงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญนะคะที่ต้องจับตามองนะคะว่ามันจะช่วยส่งเสริมการค้าการท่องเที่ยวการลงทุนรวมไปถึงนักธุรกิจจีนจะเข้ามาประกอบธุรกิจในประเทศไทยมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับซึ่งตรงนี้แหละครับที่จะทำให้เกิดการนำเข้าการส่งออกสินค้าของทั้ง3ประเทศคือถ้ามองในอีกนัยยะหนึ่งจริงนี่คือโอกาสนะครับเพราะว่าคนไทยเองก็สามารถที่จะขายสินค้าไปยังทางฝั่งของจีนหรือสปป.ลาวได้เพิ่มมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเขาก็สามารถขนสินค้ามาขายในบ้านเราในอัตราที่เร็วมากขึ้นแถมราคาอาจจะถูกลงซะด้วยซ้ำนะครับมันก็เป็น2มุมนั่นหมายความว่าจริงๆเราต้องมีการปรับตัวครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับการที่เราจะไปเน้นขายสินค้าราคาถูกๆอย่างเดียวหันราคาถูกๆอย่างเดียวนำเข้าสินค้าจากจีนเอามาขายมันอาจจะไม่ใช่กลยุทธ์ในระยะยาวแล้วนะฮะต้องปรับตัวนะครับ
ใช่ค่ะและสิ่งที่ต้องจับตามองนะคะเรื่องการเชื่อมต่อเส้นทางนะคะโดยเฉพาะจากหนองคายเนี่ยไปเวียงจันทร์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยนะคะเรามีรถไฟจากบ้านเราขนาด1เมตรนะคะเดินทางจากหนองคายนะคะสามารถที่จะไปเชื่อมสปป.ลาวได้ที่บริเวณท่านาแล้งนะคะในขณะเดียวกันนะคะในส่วนของทางสปป.ลาวเขามีการก่อสร้างจากท่านาแล้งนะคะไปเวียงจันทร์ระยะทาง 5.35 กิโลเมตรนะคะโครงการสำหรับระยะช่วงนี้นะคะความคืบหน้าอยู่ที่70%เท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามโครงการนี้แล้วเสร็จเมื่อไหร่นะคะจะทำให้การเชื่อมต่อการขนส่งการเดินทางระหว่างกันเนี่ยมันสามารถเดินทางเชื่อมต่อกันได้จากทางรถไฟสถานีเวียงจันทร์มายังทางรถไฟของไทยนะคะซึ่งมันเป็นระบบแบบ1เมตรแต่เขามีข้อสังเกตแบบนี้และเป็นข้อที่จะต้องแก้ปัญหาก็คือ สถานีเวียงจันทร์เนี่ยที่จะไปเชื่อมต่อกับระบบของรถไฟของลาวจีนที่จะเดินทางมาตรงนี้ที่ตั้งมันอยู่บริเวณเวียงจันทร์ใต้มันเป็นคนละจุดกับที่ตั้งของเราเพราะฉะนั้นจะมีปัญหาในการเชื่อมต่อการขนส่งสินค้าและการเดินทางระหว่างจีนสปป.ลาวและก็ไทยเพราะฉะนั้นนะคะเราจำเป็นจะต้องเร่งหาทางในการจัดทำความตกลงว่าด้วยการเชื่อมต่อเส้นทางรถไฟระหว่างกันสายนี้ให้มันสามารถเชื่อมต่อได้แบบ smooth as silk หรือไร้รอยต่อค่ะ
ใช่ครับเรื่องนี้แหละครับก็เลยเป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมความพร้อมรองรับกับการเปิดให้บริการซึ่งล่าสุดคณะกรรมการพัฒนาระบบการบริหารจัดการขนส่งสินค้าและบริการของประเทศหรือว่ากบส.ก็เลยมีการเคาะกำหนดกรอบแนวทางในการเตรียมความพร้อมแล้วก็มอบหมายให้ทางฝั่งของกระทรวงคมนาคมกรมทางหลวงสำนักงานนโยบายแผนการขนส่งและจราจรนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยหลากหลายหน่วยงานต้องเข้ามาร่วมพูดคุยกันเพราะเกี่ยวข้องกันทั้งหมดเลยกรมศุลกากรด้วยนะครับแล้วก็สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองด้วยนะครับซึ่งเขาจะเข้าไปดูเรื่องอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นการบริหารจัดการการใช้สะพานแล้วก็ทางรถไฟการจัดเตรียมความพร้อมกระบวนการแล้วก็พิธีการศุลกากรการขยายพื้นที่อำนวยความสะดวกด้านพิธีการเข้าเมืองแล้วก็ยังมีการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองสองห้องอันนี้อยู่ใกล้ๆบ้านผมนะครับนะแล้วก็การพัฒนาพื้นที่บริเวณสถานีรถไฟหนองคายนะคนไหนที่เป็นชาวหนองคายเนี่ยจะเห็นว่าถ้าไม่มีโควิดนะจริงๆมันกำลังคึกคักมากๆเลยนะคุณรัฐ
โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่าเศรษฐกิจนะคะแนวชายแดนตรงนั้นจะบูมขนาดไหนอย่างไร
ครับ ใช่ครับ
แต่เรากลับมาโฟกัสตรงนี้ก่อนนะคะก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะรถไฟนะคะลาวจีนเนี่ยเขาใช้ราง 1.435 เมตรแต่รถไฟไทยเราใช้รางขนาด1เมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเอาขบวนรถมาวิ่งต่อซึ่งรางมัน2ขนาดไม่เท่ากันยังไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาจุดตรงนี้อย่างไรนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่จะมีการดำเนินการแก้ไขนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนถ่ายอะไรเปลี่ยนปรับขนาดรางอะไรอย่างไรนะคะเพื่อให้มันสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้นะคะและในขณะเดียวกันถ้าเป็นระยะยาวนะคะก็จะต้องมีการพัฒนาด้วยเหมือนกันการพัฒนาบริเวณหนาทางให้เป็นศูนย์กลางที่เขาเรียกว่าจุดขนถ่ายสินค้าหลักด้วยนะคะเป็นศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าหลักด้วยนะคะ
โอเคครับใช่ครับอันนั้นคือเป็นในมุมทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวแล้วก็รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานนะเพียงแต่ว่าทีนี้ต้องมาดูแนวทางของทางฝั่งของรัฐบาลตอนนี้มีการวางแนวทางร่วมกันละ6แนวทางด้วยกันแล้วก็เป็นแผนที่ต้องเร่งทำอย่างเร่งด่วนเลยนะครับเอามาดูกันว่ากรอบระยะเวลาต่างๆที่ตอนนี้เรามีเนี่ยเวลามันงวดเข้ามาเรื่อยๆแล้วเราต้องทำอะไรบ้างอย่างแรกการบริหารจัดการการใช้บริการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1นะครับก็จะร่วมกับทางฝั่งของการบริหารการจัดการใช้รถไฟโดยเพิ่มความถี่การเดินรถไฟแล้วก็ใช้หัวลาก15 ตันต่อเพลานะครับรวมทั้งได้จัดเวลาการเดินทางรถไฟใหม่นะครับให้มีความเหมาะสมแล้วก็ลดความแออัดครับ
ใช่ค่ะแล้วก็การที่จะข้ามแดนไปมาระหว่างกันนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมความพร้อมก็คือการจัดเตรียมความพร้อมในเรื่องของพิธีการศุลกากรนะคะก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมืออัตรากำลังรวมไปถึงเครื่องเอ็กซเรย์แบบเคลื่อนที่ต่างๆด้วยนะคะและหัวใจสำคัญที่จะต้องดำเนินการก็คือปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบต่างๆนะคะที่มีการใช้ร่วมกันด้วยค่ะ
นี่สำคัญนะครับส่วนที่3ครับคือการพัฒนาพื้นที่หนองสองห้องนะครับก็เป็นจุดพักคอยของรถบรรทุกสินค้าโดยเฉพาะขาออกบนพื้นที่ประมาณสัก50ไร่ด้วยกันครับ
และข้อต่อมานะคะจะต้องมีการพัฒนานะคะในส่วนของสถานีรถไฟหนองคายนะคะเพื่อให้เป็นศูนย์ในการเปลี่ยนถ่ายสินค้าเพราะว่าเป้าหมายหลักตรงนี้นอกจากขนคนแล้วการขนส่งสินค้าก็จะเป็นหัวใจสำคัญด้วยค่ะ
ครับส่วนที่5นะครับคือการผ่อนผันเรื่องของการใช้ช่องทางเข้าในราชอาณาจักรโดยเฉพาะการขนส่งสินค้านะครับณจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1แล้วก็ช่องทางจุดผ่านแดนถาวรสถานีรถไฟหนองคายตรงไหนที่เป็นปัญหาอยู่ต้องปลดล็อกให้หมดครับ
ค่ะเราเห็นปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วนะคะมาดูฝั่งกระทรวงคมนาคมนะคะเตรียมความพร้อมไปถึงไหนอย่างไรกันบ้างนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะเรามาสแกนในส่วนของกระทรวงคมนาคมเองนะคะขณะนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะรองรับการเดินทางโดยเฉพาะการขนส่งสินค้าทางรถไฟจากจีนตอนใต้นะคะเชื่อมต่อจากสปป.ลาวมานะคะซึ่งการเชื่อมต่อการเดินทางแล้วก็การขนส่งสินค้าข้ามแดนผ่านทางรถไฟช่วงหนองคายเวียงจันทน์เนี่ยเขาบอกว่าขณะนี้เส้นทางการก่อสร้างนะคะรถไฟไทยลาวจีนอยู่ระหว่างดำเนินงานเชื่อมต่อให้เป็นเส้นทางเดียวกันเพื่อที่จะเชื่อมกับเส้นทางรถไฟของไทยด้วยส่วนของไทยเราเองนะคะก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะที่1นะคะช่วงจากกรุงเทพนครราชสีมานะคะ253กิโลเมตรนะคะกำหนดจะเปิดให้บริการในปี 2569 ส่วนระยะที่2นะคะจะเปิดให้บริการในปี 2571 นะคะเป็นช่วงต่อเชื่อมมานะคะจากนครราชสีมานะคะมาหนองคายนะคะอีก356กิโลเมตรค่ะ
ส่วนที่2ครับคือการพัฒนาระบบขนส่งทางรถไฟเชื่อมต่อระหว่างไทยสป.ลาวจีนนะครับขณะนี้ก็ได้มีการมอบหมายให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยพิจารณาโดยเฉพาะเรื่องของการจัดขบวนรถรองรับการเดินทางระหว่างช่วงหนองคายนะครับไปยังเวียงจันทร์จากเดิมเนี่ยที่มีรถไฟของรฟท.นะครับก็ผ่านสะพานมิตรภาพไปแห่งที่1อันนี้รวมทั้งหมด4ขบวนล่าสุดเพิ่มเติมเข้าไปแล้วนะครับโดยเฉพาะตารางเวลาของการเดินรถเนี่ยรวมทั้งหมดมี14ขบวนทั้งขาไปและขากลับครับ
และอีกข้อหนึ่งนะคะที่กระทรวงคมนาคมนะคะเตรียมการดำเนินการนั่นก็คือการก่อสร้างสะพานมิตรภาพนะคะเพื่อรองรับการขนส่งทางรถไฟโดยเฉพาะด้วยก็จะมีการพิจารณานะคะว่าจะมีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่แต่ว่าน่าจะใกล้ๆกับจุดที่เป็นสะพานแห่งเดิมด้วยนะคะแต่อันนี้จะแยกเฉพาะเลยนะคะเป็นสะพานเฉพาะสำหรับการเดินรถไฟเท่านั้นนะคะไม่มีถนนมาผสมเหมือนสะพานมิตรภาพแห่งแรกค่ะจะเป็นทางรถไฟล้วนๆค่ะ
ครับน่าตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในมุมของการทำธุรกิจแล้วก็เรื่องของการขนส่งอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่มันเป็นอุปสรรคต่างๆเนี่ยจะต้องพิจารณาอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ
ค่ะที่สำคัญนะคะบอกว่าสะพานมิตรภาพแห่งใหม่ที่มีการก่อสร้างขึ้นนะคะเขาจะทำแบบเป็นสำหรับรถไฟแล้วก็มีสำหรับรถไฟแบบราง1เมตรด้วยแล้วก็มีรถไฟสำหรับราง 1.435 เมตรด้วย
ครับ
วิ่งแบบได้เลยไทยไปก็ได้นะคะจะไปเปลี่ยนถ่ายระหว่างทางไงก็ได้ของจีนก็มาได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่ามันจะทำให้การเครือข่ายเส้นทางนี้จะมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะในทุกๆช่องทางออนไลน์นะคะของ TNN ช่อง 16 ค่ะเพื่อที่คุณผู้ชมนะคะจะไม่พลาดในการรับชมรายการสดๆแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมีอีกมากมายทีเดียวอย่าลืมนะคะฝากด้วยค่ะ